อยากจะแต่งงานกับพี่กฤษดาจนเนื้อตัวสั่นไปหมด
ไม่จริงนะเพคะ
ฉันขอยื่นคำขาดขอให้หล่อนออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้
ถ้าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
อ๋อ มึงปากกล้ากับกูเหรอฮะ จะมากไปเลยนันทยา
พระพี่นาง หม่อมฉันไม่ได้อยากมีเรื่องนะเพคะ อย่าหาเรื่องหม่อมฉันเลย
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยัน ยิ่งนะแม่นันทยา
เนี่ยมันสองรุมหนึ่งนี่หว่า ฮะ
ไม่ได้มันเด็กกว่าต้องข่มมาไว้ก่อน สู้เขาลูก
ระวังนะ
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยัน จริงนะแม่นันทยา
พูดดีๆนะเพคะ
กิเลสมันฉีดจนชินชาแม่ทำหน้าตาสดชื่น เคยเป็นคู่รักกับพาราดอน
พอเถอะเพคะ
มาเดือดร้อนขัดข้อง
พระพี่นาง
ไม่ได้พี่ มึงมาเอาน้อง
ไม่จริง
ทั้งที่เป็นของคนอื่นเขาเป็นคู่คิดคู่ขาเป็นผัวของข้าทุกคืนทุกคืน พูดไม่รู้เรื่อง
ความจริงฉันก็รู้ไม่ได้ปิดหูปิดตา
รู้แล้วทำทำไม
ตอนนี้จะได้กับกฤษดา องค์พระ ราชาหยิบยืน
นันทยา
ได้เมียตบเมียแต่งอยู่ในตำแหน่งราณี
ดูสิมันเยอะเย้ย
มันเป็นตำแหน่งที่ดี กว่าสตรี คนอื่นต้องทนหน่อยคอยจนแย่
ปาก
ทุกอย่างยอมแพ้ ตัวยื
อีนันทยาได้ถ้าอย่างนั้นมึงก็แพ้ต่อไปก็แล้วกันมาดิ
น สวยเถอะอย่าเรื่องของฉัน
บอกแล้วใช่ไหม ว่าเจ้าพี่กฤษดาเขาเป็นของกูคนเดียว
พี่โลชินีเฮ้ย
เอาละ
เดี๋ยว
เฮ้ย และแล้ว เออ เออเออยังไงโอ้โห ตบของเก่าโชว์ของใหม่ซะแล้ว
นี่ต้องตบให้สะเทือนให้ตัวข้างในด้วย โอ้ยล้มต้องค่อยๆล้ม บอกแล้วบอกให้ให้อยู่บ้านอยู่บ้านมันแหม
อยู่บ้านแล้วเป็นยังไงล่ะมีเมียน้อยอีกแล้วเนี่ย
เอ้า มีไหมน้อยไม่ดีไงจะได้มีเพื่อนเล่นไพ่ไงเอ้า
ไม่ใช่ดวงแก้วจะมาเล่นไพ่
นี่ มันรังแกเขาอีกหยุดเลยนะ เป็นไรไหมตรงไหนเจ็บตรงไหนตรงไหน
ผมฉันเจ็บไปหมดแล้วเพคะ
เขาตบหน้าเหรอ ตายแล้วช้ำหมดเลยโอ้ย พูดพูด ป้า ทุบทุบ
เจ้าพี่ผมจะไม่ยอมไม่ยอมเจ้าพี่
พี่พี่พี่
เจ้าพี่มาตบหน้าผมฉันแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จัดการนะพี่จะเคลียร์ทุกอย่างเลย
หม่อมฉันเป็นเมียตบเมียแต่เป็นเมียของเจ้าพี่มาตบหน้าหม่อมฉันต่อหน้าไอ้นันทยาแบบนี้มันจะหยามเกียรติกันเกินไปแล้วเจ้าพี่ทำแบบนี้ผมฉันไม่ยอมผมฉันไม่เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
หยุด บอกให้หยุด เฮ้ยหยุด หุบปาก ทำหน้าให้ดีหน่อย ทำหน้าแบบนี้อีกแล้วนะ เดี๋ยวข้างในออกมาหน้าก็แบบนี้หรอก ไม่เห็น BM หรือไง แม่งหน้าบูทั้งวันเลย แต่หน้าแบบเนี้ย
พอแล้วเข็ดแล้วคนเนี้ย
อยู่เฉยๆนะ
เจ้าพี่เบค่ะ
พี่ขอโทษพี่
เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
พี่จะจัด
หม่อมฉันไม่อยากคนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย
แต่ว่า
หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
นันทยาพี่
คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบค่ะ
จะ
ปากดี
เพราะถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป
อือหือ
หม่อมฉันนันทยา
คือ
ไม่ยอมเด็ดขาด
พี่พี่
ป๊าป๊า
โอ้ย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 
ป๊าค่ะ
โอ้ยอย่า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 ทำแบบนี้นะพังนี้พังนี้ป้าของขาด
ป๊าเลือกเอาก็แล้วกันนะคะว่าป๊าเนี่ยจะชอบสาวไซส์
ครับ
เอ็กซ์ เอส หรือว่าจะชอบ โอ่ง L น่ะ
อุ้ย นันทยา นันทยาแล้วตัดสินใจบินตาม
โอ้โห
เขาจะบินตามเข้าไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไอ้แก เนี่ย
โห
ปล่อย
ว่าไงล่ะอีแก
เจ้าพี่
นันทยา
พูดอะไรเนี่ย
นันทยาเขาอยู่ตรงนี้ที่ของเขา
ทำไม
ที่เจ้าอยู่ไหนสิโรชินี แบ่งเขต แบ่งแยกกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ฮะและที่นี่เป็นที่ที่ของเธอ